สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมเซลล์จอห์นเซลล์โตโยต้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เซลล์จอห์นจะพาทุกท่านนะครับมาแนะนำนะครับมารู้จักกับรถกระบะยกสูงรุ่น REVO PRERUNNER สี่ ประตูนะครับ ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยมาโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับ บางคนอาจจะอยากเข้ามาดูรถนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้นะครับเซลล์จอห์นจะแนะนำนะครับว่าโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตั้งอยู่ที่ถนนเทวาภิบาลนะครับ ถ้าทุกท่านมาจากทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ จะ ขับรถตรงเข้ามาในเมืองนะครับ ก็จะอยู่ เลยไฟแดงโรบินสันนะครับ ขับตรงเข้ามาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับ จะตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ขับเข้ามานะครับ ถ้าอยากมาดูรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นแบรนด์ของโตโยต้านะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อ่ะคันนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นกระบะยกสูงนะครับ REVO สี่ประตูนะครับ PRERUNNER สี่ประตูนะครับ เป็นรุ่น MID เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีก็จะมีอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีเทานะครับ สีบรอนซ์ สีเทา สีดำนะครับ สีขาวมุกนะครับ ขาวมุกก็จะราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนหน่อย ก็คือเพิ่มเข้ามาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ จะแพงกว่าเพื่อนอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวมุกนะครับ ก็จะ ราคา ถูกกว่าสีขาวมุกนะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเนาะนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเจ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นเขาบอกว่าเป็นยูโรห้านะครับยูโรห้าเนี่ย เฮ้ยมันแตกต่างยังไงกับไอ้เจ้ายูโรสี่หรือรุ่นที่ผ่านๆมานะยูโรห้าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรมันดีอย่างไรนะครับ สิ่งที่ยูโรห้านะครับจะให้กับลูกค้าให้กับผู้เช่าซื้อให้กับเจ้าของรถคันที่คนที่เอารถคันนี้ไปใช้งานนะครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันเป็นแก๊สพิษแก๊สที่ทุกคนนะครับไม่ชอบนะครับ ก็คือมันจัดเป็นแก๊สพิษนะครับนะครับเขาก็เลย ทำตัวขจัดนะครับขจัดคราบเขม่าขจัดพวกที่เป็นควันดำนะครับ ถ้าเป็นรุ่นยูโรห้านะครับควันมันก็จะไม่ดำนะครับควันมันจะเป็นมันจะไม่ค่อยมันจะไม่มีควันนะครับ ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากรถนะครับ ก็จะน้อยนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมกับรุ่นที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะยูโรห้า ที่ดูผ่านๆมานะครับ ที่ดู จากที่ดูตามผมนะก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับ ก็ถูกต้องครับ เพราะว่าเจ้ายูโรห้านะครับ ในลักษณะภายนอกนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนเดิมกับยูโรสี่นะนะครับ ถ้าภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นพวกไฟพวกอะไรต่างๆนะก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มีกล้องหลัง มีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีไฟ เตือนนะครับ จุดอับสายตานะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็จะมีให้นะครับ เวลาที่รถผ่านไปผ่านมาอยู่ขับมาใกล้เรานะมันก็จะมีสัญญาณเตือนนะ เอ้ยมีสิ่งกีดขวางหรือว่ามีวัตถุมาอยู่ใกล้รถของเรานะ เราก็จะได้ เพิ่มความระมัดระวังนะครับ ขอบล้อนะครับ ขอบล้อก็จะเป็นขอบล้อ สิบแปด นะมียางอะไหล่ให้ทุกรุ่นนะครับ ยางอะไหล่ให้นะครับนะพาดูเลยนะครับเนี่ยยางอะไหล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่าโอเคไหมนะครับ ดูแล้วสวยงามกว่า รุ่นอื่นๆไหมครับ ที่ผ่านมานะครับ นะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเซลจอนจะพาไปดูนะครับภายในกันเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างอย่างไรนะครับยูโรห้านะครับมันจะมี สอง จุดที่แตกต่างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยอ่าพาดูใน body รอบๆรอบๆคันก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในนะครับ ตั้งแต่นี่เลยนะครับ ตรงปุ่มควบคุมนะครับ ปุ่มควบคุมกระจกนะครับ ของฝั่งคนขับนะครับ นะครับ เป็นเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าดูเลยนะครับ อืมมันนะครับ มันก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้แปดทิศทางนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถยืดเข้ายืดออกได้นะครับ ตามตามความต้องการของผู้ขับขี่เองนะครับ ตามสรีระนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ คน ต่ำคนสูงมาขับนะครับ ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำยืดเข้ายืดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวที่มีมาเพิ่มให้นะครับ ก็คือเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มที่จะเป็นปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มที่จะเป็นการขจัด เขม่ารถนะครับ ที่เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง เอาง่ายๆก็คือว่ารถยูโรห้านะครับที่มีมาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่จะมาซื้อรถยูโรห้าที่จะเอารุ่นนี้ไปใช้งานก็คือมันจะ เป็นรถที่ช่วยในการรักโลกร้อนนะครับ รักโลกร้อนก็คือเป็นรถรักสิ่งแวดล้อมเอาง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานนะครับว่าเขาดูยังไง มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เรา จะไปดูในคลิปต่อไปนะครับ นะยูโรห้านะครับ อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเนาะด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะครับ นั่งสบายนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะครับ ก็มาลองนั่งดูได้นะครับ ว่าเวลาที่เราขับรถทางไกลนะครับขับรถทางไกลขับนั่งสี่ประตูเนี่ยมันจะนั่งง่ายกว่านั่งแคปนะครับ เพราะว่ามันสามารถเอนหลังได้นะครับ แล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับ มีซองใส่เอกสารให้ด้านหลังนะครับอ่ะนะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ จะมีมาเพิ่มให้นะครับ หน้าจอมองหลังนะครับ แล้วก็รองรับพวก Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ฟังรับโทรศัพท์ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้นะครับนะครับ มี ที่ชาร์จไฟให้ก็หลายจุดหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Toyota REVO PRERUNNER สองจุดสี่ รุ่นนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะ ควบคุมนะครับควบคุมเครื่องเสียงควบคุมหน้าจอดิจิตอลนะครับดิจิตอลหน้าเรือนไมล์นี้นะครับ แล้วก็สามารถ control นะครับล็อกความเร็วได้นะครับ หน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยงามไหมนะครับ ดูแล้วก็โอ้โห สวยงามนะครับรถโตโยต้านะครับ นี่นะครับ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมหน้าจอยาวนะครับ touch screen เวลาเราเลื่อนนะครับ เลื่อนมันจะเลื่อนง่ายนะครับ เลื่อนง่ายเหมือนเลื่อนไอ้ทัชไอ้แท็บเล็ตเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นบอกเลย ถ้าต้องการ Apple CarPlay Android Auto นะครับก็จะกดปุ่มนี้นะครับ ก็จะบอกวันที่บอกวันเวลานะครับ แล้วก็ฝั่งขวาสุดก็จะเป็น ควบคุมนะครับ พวกโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆครับ ด้านบนก็จะเป็นนาฬิกานะมีช่องแอร์สองสองช่องให้นะครับเห็นไหมนะครับ ปรับได้เลยนะครับแอร์นะครับ ปรับได้นะครับมันจะมีฝั่งปรับอยู่ฝั่งขวานะครับ นะครับ เอแบกหน้าคู่นะครับ ตัวนี้มีที่ใส่เอกสารนะครับ คอนโซลนะครับ ก็จะเป็น slope ลงไปนะครับ เป็น slope ลงไป เวลาที่เราเอาของมาใส่นะครับ มันก็จะขับรถทำความเร็วมันก็จะไม่กระเด็นออกมานะครับนะครับ กระจกมองกระจกมองหลังนะครับ สามารถ ปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับ มีไฟมีอะไรต่างๆ ครบครันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับใครที่ดูแล้วนะครับ ถ้าอยากมาทดลองขับนะครับ ก็ติดต่อกับเซลล์จอนหรือเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้เลยนะครับ เราก็มีรถให้ทดลองขับรถให้ดูให้ชมนะครับนะครับ อ่ะดูภายนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ดูแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสีที่ไม่ใช่สีขาวมุกนะครับ ราคาก็อยู่ที่เก้าแสน นะครับเก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ก็ราคาก็ ถ้า อาจจะถามว่าดาวเท่าไหร่นะครับ ดาวเท่าไหร่มีเงินดาวเท่าไหร่ถึงจะสามารถดาวได้นะครับ ที่นี่นะครับเขาดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ อยู่ที่ไอ้เก้าแสนแปด ก็คือ เก้าหมื่นแปดพัน นั่นแหละนะครับเอาง่ายๆคือดาวประมาณแสนหนึ่งหรือไม่ถึงแสนนะครับหรือไม่ถึงแสนนะครับดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขความยากง่ายนะครับ ก็อยู่ที่ประวัติอยู่ที่โปรไฟล์ของผู้เช่าซื้อของลูกค้าเองนะครับ ว่าผู้เช่าซื้อนะครับ ลูกค้านะครับมีอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรรายได้เป็นเท่าไหร่ที่สำคัญนะครับเครดิตบูโรนะครับติดไหมนะครับ หรือว่ามีประวัติการผ่อนล่าช้าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีประวัตินะครับ ไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อนะครับ ก็คือเป็นประวัติยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามีอาชีพชัดเจนรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ปรึกษาได้นะครับพูดคุยได้นะครับ ก็สามารถทำเรื่องได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ทำง่ายนะครับ ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยต้องประวัติดีนะครับโปรไฟล์เอาง่ายๆคือโปรไฟล์ดีนะครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผ่านเลยนะครับ ตัวนี้รับประกันการันตีได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ยังไม่มีประวัตินะครับ ก็ต้องให้ไฟแนนซ์พิจารณาที่หนึ่งนะครับ ต้องปรึกษาคุยกับไฟแนนซ์ก่อนนะ เพราะว่าเขาเป็นคนทำเรื่องเขาเป็นคนจัดการเรื่องให้นะครับผมโอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดรูปหัวใจให้กับเซลล์